สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับส่องพระกับเบี้ยบ้านเบิดนะครับ วันนี้ผมก็นำพระอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่เก็บสะสมไว้นะครับ เป็นพระของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ องค์นี้นะครับ พุทธศิลป์ก็จะออกเป็นประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ พิมพ์หน้าเล็กนะนะครับ เพราะว่าในประภามณฑลเนี่ยนะครับถ้าไล่เรียงกันมาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหน้าเล็กหน้าใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าเล็กนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะเลอะๆนิดนึงที่เลอะนี่เกิดจากน่าจะเป็นเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ จะชำรุดนะครับ หรือว่ามีเศษจากการหล่อไปติดตามร่องของแม่พิมพ์นะครับทำให้การหล่อเนี่ยนะครับ เกิดมีลักษณะเหมือนเนื้อเกินนะครับ นี่ตรงซุ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงข้างๆแก้มข้างใบหน้านะครับเนี่ยนะครับหลายๆพิมพ์ที่ที่ที่เจอนะครับที่ที่ได้เห็นมานะครับ ไม่ว่าตามสื่อต่างๆนี่บางองค์เนี่ยตรงรัศมีนี่ก็จะมีนะครับ บางองค์นะฮะบางองค์นะครับนะครับที่ได้เจอมานะครับ แล้วก็ตรงซุ้มนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงใบหน้าเนี่ยนะครับ ส่วนมากที่จะเจอนะนะครับส่วนพิมพ์นี้ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ เป็นประภามณฑลข้างรัศมีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ส่วนตัวนะนะครับเป็นเป็นเป็นเก็บความรู้ส่วนตัวนะครับ ที่ผมมีผมก็จะแบ่งพระองค์นี้เนี่ยออกเป็นส่วนๆนะครับ ที่ที่เวลาใช้ดูนะเนี่ยผมก็จะดูพวกซุ้มต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนของใบหน้านะครับ แล้วก็ส่วนของลำตัวแล้วก็พวกช่วงหัวเข่านะครับ ช่วงขานะครับ แล้วก็จะเป็นฐานด้านล่างที่เป็นฐานบัวนะครับ ที่เขาเรียกว่าบัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วก็เส้นรัศมีด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะให้จำมันมีมีวิธีการจำนะอย่างผมนี่ก็จะเนี่ยเส้นด้านข้าง แต่ว่าคือต้องบอกว่าที่จำไว้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะเบื้องต้นนะครับ เพราะจริงๆแล้วของที่ทำเลียนแบบก็มีนะครับ ซึ่งทุกวันนี้งานฝีมือก็เยอะนะครับนะครับ แล้วก็พวกโลหะนี่บางทีทำมาตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ มันก็มีความเก่านะครับไล่ใกล้เคียงกันเลยนะครับฉะนั้นต้องแยกแยะออกเรื่องพิมพ์ก็สำคัญนะนะครับ แต่ส่วนมากผมที่ผมผ่านผ่านตาที่เจอมาเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นพระที่เป็นเนื้อหาแบบทำเลียนแบบเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ไม่ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ มันก็ต้องมีมีมีจุดที่ให้สังให้ให้เราสังเกตนะครับ แยกแยกออกได้นะครับ แยกออกจากกันได้นะครับ ว่าเป็นพระที่แท้หรือไม่แท้นะครับนะนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะผมจะแนะนำนะครับว่าในส่วนตัวว่าผมดูพระองค์นี้ผมดูมีลักษณะการดูยังไงนะครับนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยนะครับคือผมดูธรรมชาติของพระก่อนนะครับดูพิมพ์ดูพิมพ์ก่อนนะครับถ้าดูพิมพ์แล้วมันถูกต้องก็มาดู ไล่ลำดับมาต่อไปนะครับก็คือพวก เนื้อหาของผิวโลหะนะครับว่ามันได้อายุไหมนะครับมันมีการแต่งเติมอะไรตรงไหนบ้างบ้างหรือเปล่านะครับนะครับแล้วก็จำพิมพ์ให้แม่นนะครับถ้าพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ กับหน้าเล็กมีความแตกต่างกันยังไงนะครับใบหน้า องค์พิมพ์หน้าเล็กเนี่ยเขาจะมีเหมือนผลมะตูมที่เรียวเล็กกว่านะครับหน้าใบหน้าที่จะยาวกว่าส่วนถ้าเป็นหน้าใหญ่เนี่ยใบหน้าค่อนข้างจะกลมขึ้นมานิดนึงแล้วมีความใหญ่นะครับ นะครับแล้วก็ช่วงวงแขนนะครับวงแขนเนี่ยนะครับ แขนน่ะที่ทิ้งมาเนี่ยนะครับ จะออก เอ่อเขาเรียกว่าย้วยหน่อยสักนิดนึงนะครับออกไปทางด้านขวาขององค์พระนิดหนึ่งพี่ๆจะเห็นนะครับนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็แขนตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้วิ่งทิ้งตรงนะครับเป็นเส้นตรงไปเลยมันจะมีเหมือนกับ โค้งขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็โค้งเข้าไปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนวงแขนเนี่ยถ้าสังเกตจริงๆนะครับคือที่นี่จะทิ้งเหมือนทิ้งดิ่งลงมาเลย นะครับในลักษณะส่วนตัวที่ผมดูนะครับนะครับบางองค์นี่พี่จะเห็นลักษณะว่าตรงนี้เหมือนเป็นเขาเรียกว่าต้นแขนด้านบนเนี่ยนะครับจะเหมือนเป็นมีมีออกกำกับออกเฉียงๆหน่อยจะเป็นเหมือนกล้ามเนื้อนะครับถ้าเป็นมนุษย์นะนะครับเปรียบเทียบนะครับนะนะครับเราก็ให้ดูนะครับนี่ นะครับวงแขนดูความเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเกิดว่าเป็นของที่ทำขึ้นมาเขาก็จะดูอีกแบบหนึ่งนะครับมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยสวดทรงนะครับมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับอย่างนี้นะครับ ส่วนขานะครับช่วงขาเนี่ยช่วงช่วงเท้านะครับ จริงๆแล้วบางองค์ถ้าติดชัดๆพี่จะเห็นเป็นกีบเหมือนกีบเลยเป็นสองเป็นสองชิ้นนะครับเป็นสองช่วงนะครับคือชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับก็จะเป็นร่องๆนะครับเป็นกีบเท้าเลยนะครับเช่นเดียวกันด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าติดชัดๆนะครับนะครับเราก็มาดูนะครับ พวกบัวต่างๆนะครับ เม็ดบัว นะครับแล้วก็ฐานบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยนะครับก็ จะติดคมชัดนะครับบางองค์ก็ หล่อติดได้สวยนะครับบางองค์ก็คือสวยคมเลยก็มีนะครับแล้วก็ อย่างเหรียญนี้เนี่ยก็จะสภาพพอประมาณอย่างที่พี่เห็นนะครับก็จะมีตั้งแต่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมาติดตรงฐานด้านล่างตรงฐานบัวตรงนี้นะครับ นะครับก็ก็เรียกว่าหย่อนสวยลงมานะครับแต่ก็ ดูธรรมชาตินะครับก็จะดูง่ายๆดูโดยรวมนะครับก็ พอดูได้นะครับพอสวยงามสวยงามพอสมควรนะครับอ่านะครับเวลาเราผมดูพระอย่างเงี้ย <coughs> ขออนุญาตครับ ผมก็จะส่องนะครับผมก็จะตะแคงดูนะครับทางด้านข้างพี่จะเห็นนะครับนี่คือถ้าเราดูด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นมิติเดียวนะนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมิติเดียวนะครับ แต่ถ้าเราเกิดตะแคงเราก็จะเห็นหลายๆอย่างนะครับ ในองค์พระนะครับ ลักษณะต่างๆ ทางนี้พี่ก็จะได้เห็นนะครับ นี่เส้นประภามณฑลนะครับ เนี่ยเส้น เส้นประภามณฑลนะครับ นี่จะมีความคมนะเห็นไหมฮะจะเขาจะคมนะครับแล้วนะมีมิตินะเห็นไหมครับนะครับ แล้วก็ส่วนเส้นรัศมีด้านข้างเนี่ยนะครับ ถ้าองติดชัดๆนี่ก็จะเป็นลงลึกๆเลยนะครับนะครับ นะครับ ส่วนหลายๆหลายๆท่านที่เขาเขาเขาแนะนำมาแล้วก็จะให้ดูบางท่านก็จะให้ดูเส้นนี้ที่เส้นทึบที่ตรงหัวไหล่สองเส้นทึบๆติดกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบางองค์นี่ที่หล่อติดมั่งไม่ติดมั่งมันก็มีฉะนั้นตรงนี้ผมผมไม่เอาเป็นเกณฑ์มาวัดนะ นะครับ แต่ก็ให้ให้ให้จำเอาไว้นะครับนะไม่ใช่ว่าทิ้งทั้งหมดนะครับนะครับ ส่วน พวก เนี่ยเนื้อหาของพวกบัวฐานบัวเนี่ยมันจะต้องแบบเป็นธรรมชาติบางองค์นี่ถ้าของเล่นบางองค์นี่มันจะขีดดิ่งตรงมาเลย เป็นเส้นตรงมาเลยก็มีนะครับฉะนั้นก็ต้องให้แยกแยะด้วยนะครับแล้วส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมมาดูก็คือ เอ่อ เอ่อรอยตะไบด้านข้างนะครับรอยตะไบรอยแต่งด้านข้างอันนี้ก็จะมีแต่งนะครับ แต่ว่าด้วยพระที่มีพอมีอายุนะครับ ใช้ไปนะครับ ก็จะสึกไปนะครับนะครับเห็นไหมครับ คือตะไบที่แทงเนี่ยก็จะมีทั้งแทงตรงนะครับ เฉียงก็มีนะครับ อันนี้ไม่เป็นเกณฑ์นะว่าจะต้องแทงตรงอย่างเดียวหรือเฉียงอย่างเดียวหรือลักษณะนะครับ เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ มันก็ อันนี้ไม่ได้เป็นเกณฑ์นะสำหรับผมเองนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับด้านล่างพี่ก็จะเห็นใช่ไหมครับ เวลาเขาแทงตะไบนี่ก็จะเป็นเฉียงนะครับ นี่แทงแต่งนะครับ แต่ง แต่งองค์พระนะครับนี่ นะครับ ส่วน บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยบางทีเราก็จะสังเกตเห็นเนี่ยในเวลาเขาเท <coughs> ขออนุญาตครับ เวลาเขาเทเนี่ยพี่ก็จะเห็นนะครับ นี่คือเส้นขอบแม่พิมพ์เห็นไหมครับพี่จะเห็นแม่พิมพ์ด้านหน้านะครับ นะครับอันนี้ด้านหลังเห็นไหมครับ นะครับ นี่นะครับ คือแต่งก็แต่งพอสมควรนะครับพอใช้ไปนานๆพวกรอยพวกนี้มันก็จะไม่มีความคมนะรอยตะไบนะครับนะครับ เราก็สังเกตได้นะครับนะ ลักษณะรองตะไบเนี่ยนะครับถ้าหนาแบบ เขาเรียกว่า หยาบๆอ่ะมันก็ให้ระวังให้ระวังไว้นะครับ เพราะจริงๆพระพิมพ์นี้ที่เจอมาที่ส่วนมากจะเป็นแต่งละเอียดทั้งนั้นเลยนะ นะครับร่องตะไบจะเหมือนระไบที่ไม่ค่อยมีความคมแล้วอ่ะนะครับ แต่งเหมือนละเอียดนะครับ นี่พี่จะเห็นนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับอ่ะ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่นะครับ อ่ารอยตะไบนี่จะแทงเฉียงแทงตรงไม่เป็นเกณฑ์นะครับไม่ผมไม่ได้เอามาเป็นเกณฑ์นะ นะครับนี่นะครับดูนะครับพวกร่องสันต่างๆ เวลาเขาแทงตะไบนะครับนี่ นะครับจะแทงขึ้นแทงลงไงก็ช่างนะครับนะ นะครับ แต่พวกร่องตะไบนี่มันจะต้องไม่มีความคมนะครับ ไม่ใช่ คือพระพวกนี้เวลาเขาใช้เนี่ยคนใช้เขาก็ต้องแต่งตะไบก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาใช้นะครับ นี่ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะ พอตัดออกนะครับ แต่ละองค์แต่ละองค์แล้วก็มาแต่งตะไบนี่อันนี้ดูง่ายๆนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะส่องเนื้อให้ดูนะครับ สำหรับเนื้อพระเดี๋ยว ซูมติดไปหน่อยนะครับ สำหรับเนื้อพระองค์นี้เป็นโลหะผสมนะ นะครับดูนะครับนี่นะครับคือจะบอกว่าพระของหลวงปู่ศุขเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะเขาทำเลียนแบบมาเนี่ยนะครับเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วฉะนั้นบางอย่างเนี่ยนะครับ เนื้อหาขององค์พระนี่มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า ก็ต้องมาแยกแยะอีกทีนะครับ ของ สีของวันหน้าของโลหะนะครับนี่นะดูธรรมชาตินะครับให้ดูผมดูธรรมชาตินะครับ ของผิวโลหะนะครับการหล่อเนี่ยบางทีพวกเลอะๆต่างๆพวก เอ่อเขาเรียกว่า เนื้อเกินต่างๆที่เกิดบนองค์พระเนี่ยนะครับบางอย่างมันก็จะต้องมีความคมนะนะครับถ้าเป็นพระฉีดหรือพระอะไรที่เขามาทำเลียนแบบเนี่ยนะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะเห็นไหมครับนี่ดูวงแขนสังเกตวงแขนสังเกตใบหน้านะครับใบหน้าองค์นี้ก็ติดลำไรนะนะครับพอติดนะครับพอมีนะครับใบหน้าจะเป็นกลมนูนเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับออกเหมือนผลมะตูมวงลีนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่นะครับ ดูเส้นซุ้มนะครับนี่ นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับดูผิวนะครับ ขออนุญาตนะครับจะซูมให้ชัดๆนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับพี่นะครับ นี่ นะครับ ส่องให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ นะครับรอยตะไบนะครับมีนะครับแต่ว่า ตามระยะเวลานะครับตามกาลเวลานะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับพี่จะเห็นนะครับนี่เป็นโลหะผสมนะครับฉะนั้นในนี้ก็จะมีทั้งทองแดงทองเหลืองนะครับส่วนไหนที่แก่ทองแดงก็จะสังเกตจะแสดงออกมาให้เห็นนะครับถ้ามีทองเหลืองมากๆนะครับ นะครับก็จะออกมาให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ รอยตะไบแบบนี้นะครับนะ นะครับ นี่ตัวอักขระยันด้านหลังนะครับนี่นะครับดูให้ดีๆนะครับนะครับ นะครับจำเอาไว้นะครับ นะครับ บางองค์เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะมียันเต็มไปหมดก็มีนะนะครับมีทั้งตัวเถาะตัวอะไรนะครับหลายๆตัวนะนะครับ อ่าให้ดูนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยไม่มีความคมนะครับพี่นี่อย่างนี้รอยตะไบนะครับจะแทงตรงแทงเฉียงนะครับไม่ใช่เกณฑ์นะครับไม่ไม่ไม่เอามาเป็นเกณฑ์นะสำหรับตัวผมนะครับนี่นะ แบบนี้นะครับเหรียญไม่ได้บางไม่ได้หนามากนะครับ นะครับนี่นะครับ ให้ดูชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับอ่ะ นะครับพี่สำหรับพิมพ์นี้ก็พอประมาณนะพี่นะตัวผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับก็สะสมตามความรู้ที่ตัวเองมีนะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับก็เอาไว้เป็นจุดสังเกตเพื่อพี่ๆจับจุดไหนที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงณตอนนี้นะครับก็อันไหนที่จับจุดได้นะครับเอาไว้สังเกตว่าไปซื้อนะครับผ้าซื้อหาผ้าพิมพ์ประมาณนี้นะครับ นะครับจะได้เอาเป็นข้อสรุปในการเช่าซื้อนะครับไม่ไม่มากก็น้อยนะครับพี่ๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับพี่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะครับ ก็กดติดตามนะครับพี่นะครับ กดแชร์นะครับ นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้นะครับ เวลามีคลิปมานะครับ ผมจะเอาหาพระนะครับที่มีเขาเรียกว่าพุทธศิลป์ที่ดูง่ายไม่ยากมากนะครับ เอามาแนะนำนะครับนะครับ แล้วก็แบ่งปันความรู้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ